เจ็ด สาเหตุที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จ หนึ่ง การขาดเป้าหมายที่ชัดเจน การไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนทำให้การดำเนินการขาดทิศทาง ผู้คนมักรู้สึกสับสนและไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรต่อไป ทำให้ไม่สามารถวางแผนหรือจัดการเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและเฉพาะเจาะจง จะสามารถช่วยให้มีแรงจูงใจและสามารถตรวจสอบความก้าวหน้าได้ สอง ความกลัวต่อความล้มเหลว ความกลัวนี้อาจเกิดจากประสบการณ์ในอดีต หรือการรับรู้ว่าการล้มเหลวเป็นสิ่งที่ไม่ดี คนที่กลัวการล้มเหลว มักไม่กล้าทำสิ่งใหม่ๆ หรือออกจากโซนสบาย ซึ่งอาจมีผลทำให้พลาดโอกาสดีๆ ที่จะเติบโต สาม การขาดวินัยและความตั้งใจจริง ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน ต้องอาศัยการทำงานอย่างหนัก และความสม่ำเสมอ หากขาดวินัยในการทำงาน เช่นไม่ทำตามแผนที่ตั้งไว้ หรือยอมแพ้เมื่อเผชิญปัญหา จะทำให้โอกาสประสบความสำเร็จน้อยลง สี่ ไม่ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้และพัฒนา โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ผู้ที่ไม่มีการพัฒนาทักษะหรือไม่ยอมรับความรู้ใหม่ๆ อาจมีข้อจำกัดในการทำงาน หรือในชีวิตทั่วไป การเรียนรู้ต่อเนื่องช่วยให้พัฒนาตนเองและเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง ห้า ไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่สนับสนุน การมีคนรอบข้างที่สนับสนุนสามารถช่วยเสริมสร้างแรงจูงใจและความมั่นใจได้ ถ้าต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นลบ หรือได้รับคำวิจารณ์ที่ไม่สร้างสรรค์ จะทำให้รู้สึกท้อแท้และลดโอกาสการประสบความสำเร็จ หก การจัดการเวลาไม่ดี การจัดการเวลาเป็นทักษะที่สำคัญ ถ้าขาดการตั้งลำดับความสำคัญ หรือไม่สามารถบริหารเวลาได้ดี จะทำให้พลาดโอกาสในการทำสิ่งสำคัญ หรือไม่สามารถทำงานให้สำเร็จตามกำหนดเวลา เจ็ด ขาดการลงทุนในตัวเอง การลงทุนในตัวเองสามารถเป็นทั้งการศึกษา เพิ่มทักษะ หรือลงทุนในสุขภาพ การไม่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ทำให้ไม่สามารถเติบโตและปรับปรุงคุณภาพชีวิตได้ ในระยะยาวสามารถส่งผลกระทบต่อโอกาสในการประสบความสำเร็จ นี่ก็เป็นเจ็ดข้อสำคัญที่ขวางทางคุณอยู่ ลองตรวจสอบว่าคุณมีข้อไหนอยู่ แล้วจัดการมันซะ เพื่อที่คุณจะได้เพิ่มโอกาสในความสำเร็จในชีวิต